ไม่ได้จริงๆหน้าใหญ่มาก
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูรักพี่ๆมาก
เอ่
หนู
ได้ไหม
ยังไม่ได้ถาม
รักพี่ๆทุกคน
อ่า
โอเคค่ะ
เข้าเรื่องเลยลูก
อะไรไปเกาหลีก็เป็นไง
เกาหลีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเกาหลี
บ้างชัดเจนแล้วเนอะ
ทริปเปิดตัวปะคะ
ชัดเจนแล้วนะคู่ของเราอ่ะ
อาทีละทีทีละเออ
เอาทีละคำถามเอาทีละคำถาม
อ่ะ คู่ของเราชัดเจนหรือยัง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่การไปทริปด้วยกันสองคนมันตอบว่าโอเคแล้วตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่มันเหมือนเป็นการเปิดตัวเนอะเพราะว่าเหมือนแบบกับทั้งภาพที่ลงแฮชแท็กหรืออะไรอย่าง
ตัว
ความหวานอะไรอย่างเงี้ยมันชัด
เงี้ย อืม
คือก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วอะค่ะพวกเรื่องแฮชแท็กนะคะแต่ว่าแค่แบบรอบนี้มันไปเที่ยวด้วยกันก็เลยแบบ ดูแบบชัดเจนขึ้นอะไรอย่างงี้มั้งคะใช่
ภาพต่างๆมันก็ค่อนข้างหวานค่อนข้างสวีทอะไรอย่างนี้
<laughs> ก็ เรื่องปกติ
อย่าง มีการคุยกันไหมคะว่าเออเดี๋ยวเราจะลงอย่างนี้ลงแคปชั่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
การ
อ๋อไม่มีค่ะคือปกติก็แบบชอบแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็แบบเรื่องแฮชแท็กก็คือแบบนี่
อืม
จียอนเป็นคนที่แบบลงแบบตั้งนานแล้วอะค่ะก็เลย
เสื้อคู่
ก็จริงๆแบบไม่ อยากจริงๆความรู้สึกของ หนูอะก็คือแบบอยากเก็บไว้เป็นแบบเรื่องส่วนตัวบ้างด้วยอะค่ะก็ คือถ้าสมมติว่าคือหนูก็แบบลงรูปอย่างนี้ก็คือแบบทำให้แบบทุกคนรู้ว่าก็อะไรอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบบอกว่า
มันชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะฮั่นชัดเจนกับเราเลยใช่ไหมฮะกับเรื่อง
แปลว่าจะ
ก็ค่ะอย่างที่เห็นนะคะใช่
คือเราไม่อยากจะพูดออกมาว่าเป็นแบบสถานะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ความรู้สึกหรือภาพต่างๆเป็นบอกกล่าวอะค่ะ
มันบอกเอง
ดีกว่าค่ะใช่
คือเพราะเรากังวลเรื่องอะไรคะกลัวว่าแบบคำพูดมันจะ
ตัดตัว
เออมัน
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะกดดันตัวเองอย่างเงี้ยหรอ
อาจจะกดดันทั้งสองฝ่ายแหละใช่แล้วก็
อืม
คือด้วยแบบอาชีพของทั้งสองคนด้วยค่ะก็เลยแบบก็ระวังตัวด้วยอยู่
แต่เหมือนแบบว่าในทริปนี้ก็มีทั้งเสื้อคู่แล้วก็ข้อความที่บอกว่าที่นั่นที่ไหนที่รักอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าต้องเหมือนตั้งใจที่จะ
ก็ใช่เนาะ
อันนั้นคือมีคนเซลเล่นเฉยๆแต่ว่าคือจริงๆทริปนี้ก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะคือจียอนเป็นคนที่แบบไปก่อนอยู่แล้วเพราะว่าคือทุก
อ่า
ปีใหม่เนี่ยก็จะแบบไปหาครอบครัว
อืม
เราก็ต้องแบบทำเอกสารต่างๆอยู่แล้วค่ะแล้วแบบ ก็เขาก็มาหาอย่างเงี้ย
อืมเขาไปหาครอบครัวเราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เลย ไม่ค่ะไม่ก็คือแบบมาเจอกันแบบมาเที่ยวคือปกติเขาก็คือแบบไปเกาหลีแบบบ่อยอยู่แล้วแต่แบบรอบนี้ก็คือตอนแรกก็บอกว่าจะแบบไม่ได้มาที่เกาหลีด้วยจะไปแบบเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่
แต่เขาก็ไปหาเราอย่างเงี้ย
ไม่ได้พาฮั่นไปแนะนำให้ครอบครัวเรารู้จัก
ไม่ค่ะไม่แค่แบบเจอแบบเพื่อนเพื่อนหนูแล้วก็แบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แปลว่าเขายังไม่ได้เจอพ่อแม่เราเหรอคะ
เขาถามไหมฮะ
ฮะ
อ่ะ
เขาถาม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกับน้องมีคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างเอ้ยโอเคไหมชอบ
เออเพื่อนเพื่อนน้องก็ถามไหมว่าเป็นใครอะไรยังไงแนะนำเขายังไง
ไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยแบบทุกคนเป็นคนเกาหลีก็เลยแบบเขาก็สงสัยว่าทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้เนาะว่าเขาทำอะไรที่เมืองไทยก็แบบเขาก็ถามแค่นั้นเอง
ไม่ได้ถามถึงสถานะหรือว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน
ไม่ค่ะไม่
อ่ะแล้วจียอนแนะนำเขากับเพื่อนกับน้องว่าอะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อน
อ่า อ่ะแล้วให้เขาโอเคเหรอที่เราแนะนำอย่างนั้นอ่ะ
โอเค
เออ
โอเคค่ะโอเคมาก
สถานะเราตอนนี้จริงๆหัวใจนี่คือถือว่า in love ได้ไหม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่
ดีขึ้นหมายความว่าโอเคแล้วเรื่องความรักลงตัวแล้ว
ก็ความรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆใช่
มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เราก็ไม่ค่อยชัดเจนแล้วเขาเองก็เหมือนมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งเนี้ยทริปนี้กลับมามันทำให้ความรู้สึกมัน มากขึ้นไหมอ่ะ
อาจจะลงรูปเยอะก็เลยทำให้ทุกคนคิดในทางแบบนั้นหรือเปล่าคะแต่ว่าคือ จริงๆทางหนูกับทางเขาก็แบบระวังแหละ ระวังมาก
หนูไม่ได้ลงรูปเพื่อจะบอกใครใช่ไหมว่าสถานะหนูคือแบบเออชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเราคบกัน
ให้รูปมาเล่าเรื่องละกัน
ถ้ารูปมันเล่าเรื่องก็พี่ก็ตีความได้ว่าเรา
แสดงว่า เป็นแฟนกัน
กลายเป็นแฟนกัน
พี่เข้าใจถูกไหม
เออ
ก็นี่คือแล้วแต่พี
เออ่แปลว่าถ้าสมมุติถ้าพี่
ที่จะคิดอะค่ะ
ใช้คำว่า
เขียนไปว่าเออเป็นแฟนกันก็โอเคใช่ไหม
เป็นแฟนกันโอเค
อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเลยค่ะ
เออ
อ่ะไม่ผิดเนาะ
แล้วแต่พี่ๆเลย
หรือว่าให้พี่อาร์มาตอบก่อนเอ้ย
ไม่ผิด
พี่ฮั่น
ไม่ใช่ หรือให้พี่ฮันมาตอบก่อนขอโทษ
อะไรนะ
พี่ฮั่นพี่ฮั่นให้พี่ฮั่นมาตอบก่อนใช่ไหม
ไม่รอทางฝ่ายชายพูดดีกว่าก่อนไหม
เออหรือให้ผู้ชายเขาให้ท่านเป็นคนพูดก่อน
หรือว่าไม่เกี่ยว
อันนี้คือแล้วแต่เลยอะค่ะแต่จริงๆจริงๆคือเรื่องเนี้ย
เออ
อันนี้บอกเลยว่าหนูเป็นคนที่แบบระวังมากกว่า
อืม
อืม
เพราะว่าคือด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย แบบค่อยๆไปค่อยๆเป็น
เคยพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างนั้นทีเดียว่เรากลัวเรื่องความผิดหวังไหมแสดงว่า
ใช
เรากลัวเรื่องความ
กลัว
เตรียมใจ
ผิดหวังเตรียมใจกลัวเรื่องความผิดหวัง
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าแค่แบบคือจริงๆแบบเรื่องอนาคตก็แบบเราก็ไม่รู้แต่ว่าคืออันนี้ก็แบบไม่ได้คิดเรื่องอนาคตนะคะว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบเรื่องที่แบบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าแค่แบบอยากทำให้แบบปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแฟนคลับพี่เขามีผลต่อ
ตอนลงรูปนี่
ก็เราไหมต่อกัน
การเปิดตัวไหม
คนแบบยังไง
แฟนคลับที่
แฟนคลับเขา
เออ
feedback ต่าง
มีผลต่อการเปิดตัวว่าเราเป็นแฟน
มีกระแส
เมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาต้านหรือว่าชื่นชอบ
ก็เขาก็เอ็นดูค่ะใช่
ยังไม่ได้เจอแบบว่า
ๆตอนก่อนจะลง
ว่า
แบบ
ไม่โอเคใส่อะไรอย่างเงี้ย
แบบเออ
ยังเลยค่ะ
ตอนลงรูปมีกดดันไหมคะว่าแบบถ้าเกิดลงรูปไปแล้วมันจะแบบ
เป็น
มีกระแสแอนตี้ออกมาอะไรอย่างงี้
ไม่คือก่อนหน้านี้ก็แบบลงรูปอยู่แล้วแต่ว่าแค่แบบทุกคนไม่ได้แบบสังเกต
อืม อืม
มั้งค่ะแต่ว่าแบบรอบนี้ก็คือแบบอยู่แบบเกาหลีด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบดู
แต่ไม่
อะไรที่มันแบบดูชัดเจน
เออ
อ่ะไปเกาหลีก็มีข่าวเกาหลีด้วย
อ่า อ่าการลิซ่า
เออกับลิซ่าที่คน
อย่างกระแสลิซ่า
ลิซ่าค่ะลิซ่าที่ว่าชาว
โยงอะไรเงี้ย
อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าเออทำไมเราไม่โด
จริง
เออแล้วเขาโยงมายังเราว่าส่งเรากลับประเทศบ้าง
นแบบ ส่งกลับไปเกาหลีบ้างอะไรเงี้ยเออ
จริงๆ อันนี้เรื่องเนี้ยค่ะหนูก็เข้าใจลิซ่ามากๆน้องลิซ่ามากๆนะคะก็คือด้วยจียอนก็เป็นคนต่างชาติที่ทำงานที่
ต่างประเทศ
ไม่ใช่ประเทศเรา ซึ่งที่นู่นน่ะก็จะมีหลายๆคนที่ทำงานที่นู่น ก็ คือ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่แบบทำงานที่แบบเมืองนอกนะคะก็คือยังไงก็เราก็แบบโดนแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยแบบอย่าให้แบบคิดมากซึ่งก่อนหน้านี้แบบจียอนก็เคยโดนไล่แบบหลายรอบแล้ว <laughs> ใช่ <laughs> ก็เลยจริงๆด้วยแบบคำพูดแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็น
อันนี้ครับ
<laughs> ก็จริงไงโดนไล่หลายรอบ
ดูหลายๆรอบ
จริงๆพอโดนอย่างนั้นมันบั่นทอนจิตใจไหมหรือว่ามันมีเก็บไปคิดไหมหรือว่า
แล้ว
เออ
มันท้อไหม
น้อยใจ
เวลาเจอโดนเจอดูแล้ว
เวลาโดนคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ครั้งแรกอะค่ะครั้งแรกคือน้อยใจมากแล้วแบบนี่ก็เคยเล่าแล้วไงคะว่าแบบตอนที่แบบกลับมาจากเกาหลีอะ
เออ
ที่แบบตั้งแต่ลงเครื่องมานี่ก็กลัวมากว่าจะไม่ผ่านตม
อ๋อติดแบ็คลิสต์อย่างนี้
เห็นไหม
ติดแบ็คลิสต์ว่าห้ามเข้า
ใช่แต่ว่าพี่ตมก็คือแบบยินดีต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดีใจ
เออ เออ เออ
แต่ก็แบบเออก็แบบเข้าใจมากค่ะเข้าใจความรู้สึกน้องๆที่แบบทำงานที่นู่นนะคะ รวมถึงน้องลิซ่าด้วยซึ่ง เราแบบควรที่จะแบบแคร์คนที่รักเราดีกว่าเพราะว่าน้องเขาก็มีแฟนคลับเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบทุกคนสู้ๆกันก็ทำงานและแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ
กับข่าวนี้ในเกาหลีเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศพอจะได้ติดตามข่าวไหมจียอนในเกาหลีเอง
จริงๆทางเกาหลีก็ไม่ค่อยอะไรมากมายนะคะเพราะว่า แต่ด้วยความแบบประเทศเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะแบบอันนี้ก็เข้าใจอันนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่อง sensitive มาก
โอเคนะจ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จียอน